สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลงกล้าสลัดของเราก็จะน่าจะโตแล้วนะเนี่ย ถ้าเกิดเขาโตแบบนี้แล้วเขาน่าจะมีไอ้เนี่ยรากฝอยขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมยังดีอยู่ที่ยังไม่ขึ้นมา ถ้าน้องเขามีรากแก้วอย่างเดียวเขาจะเอาง่ายกว่า ถ้ามีรากฝอยแล้วเขาต้นก็จะเหี่ยว ต้นเล็กๆแบบนี้ เราช้าไปหน่อยค่ะทำไม่ทัน อันนี้จะเป็น มีสลัดใบยาก็คือ green cos นะคะ green cos เม็ดขาวเม็ดดำแล้วก็ red oak แล้วก็ butterhead นี่ ทำไว้สี่สายพันธุ์สลัด มีสี่สายพันธุ์งอกดีมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะหยิบลงใน กระบะปลูก ลงแบบนี้จิ้มๆแล้วก็ เตรียมขาย เพราะง่ายๆไว้ขายมีรายได้เพิ่มค่ะ